สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ คอกกลาง สหกรณ์สุพนิมิตรนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ อันนี้เป็นคอกกลางที่เป็นคอกกลางของสหกรณ์นะครับ ที่ทำโครงการควายขุน แล้วก็โคนมเพศผู้ขุนกับเครือข่ายโคขุนสต็อกโฮล์มนะครับผมวันนี้ผมจะพามาติดตามการเจริญเติบโตของควายที่ลงได้ สี่สิบแปด วันนะครับ ซึ่งเป็นควายโครงมาน้ำหนักตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง ห้าร้อย โลนะครับ วันนี้เลี้ยงไปได้ สี่สิบแปด วันนะครับ สุขภาพตอนนี้ทุกตัวนะครับ สมบูรณ์ดีมากนะครับ ที่คอกกักแห่งนี้เป็นคอกสาธิตเพื่อเลี้ยงให้กับสมาชิกเกษตรกรได้ดูนะครับ ว่ามีการเลี้ยงเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ การเลี้ยงของที่นี่นะครับ เราแนะนำใช้อาหารสำเร็จรูป สำเร็จรูปนะครับ ตามโปรแกรมคือ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เดือนที่แรก ห้า โลต่อตัวต่อวันนะครับ เดือนที่สอง หก โล เจ็ด โล แปด โล เป็นเดือนที่สี่นะครับ เราใช้ระยะเวลาในการขุน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูควายก่อนนะครับ ซึ่งควายตอนแรกที่เอามาเป็นควายที่โครง ค่อนข้าง ใหญ่นะครับ แต่น้ำหนักตัวยังไม่สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ ถ้าไปดูรูป วันที่เอามาเข้าคอกรอบแรกนะครับ ก็จะตัวเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้ควายกินดีให้กินหญ้าแบบเต็มที่นะครับ แล้วก็ที่จะแบ่งเป็นให้สามเวลานะครับ ก็จะผูกโยงไว้กับ ที่คอกเลยนะครับ อาหารนี่คือให้เขาสามารถกินได้ตลอดเวลาเลยนะครับ อันนี้เป็น เป็นควายนะครับที่โตขึ้นกับอายุการเลี้ยง สี่สิบแปด วันนะครับ ซึ่งเป็นควายที่กำลังอุดมสมบูรณ์นะครับ ถ้าเลี้ยงครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันจริงๆเนี่ยครับจะตัวโตมากนะครับ สังเกตเวลาดูควายนะครับ ให้ดูที่เนี่ยครับเวลาส่งควายควายออกนะครับเนี่ยครับตรงที่สันคอนี่ครับสันคอใหญ่ๆนี่เขาจะให้กล้ามเนื้อที่ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับควายขุนนะครับ เลี้ยงง่ายนะครับสำหรับควายขุน กับโครงการของเรานะครับ ผูกโยงให้อาหารเป็นเวลานะครับ บนพื้นที่ที่เป็น ขี้เป็นโคลนชื้นแฉะเขาก็จะ สามารถนอนได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับก็คือการเก็บ มูลหรือเก็บขี้เขาออกจะดีมากๆนะครับ ให้เขาอยู่ได้สบายที่สุดนะครับ น้ำนะครับ น้ำก็สำคัญเป็นน้ำดื่มที่สะอาด สะอาดนะครับ อ่าครับผม แล้วก็หญ้าก็จะเป็นหญ้าหญ้าแห้ง ฟางแห้งนะครับ หรือหญ้าสดก็ได้นะครับ อันนี้เป็นควายที่เลี้ยงกับโครงการที่นี่จำนวน สิบ ตัวนะครับ กับอายุ สี่สิบแปด วันนะครับ ควายทุกตัวอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีมากนะครับ อันนี้ฝากถึงสมาชิกที่อยากเลี้ยงควายขุนนะครับสำคัญที่สุดก็คือตลาดปลายทางนะครับ ที่จะรับซื้อควายเราเมื่อครบกำหนดหรือครบระยะเวลาแล้วนะครับ นี่มีทั้งควายเผือกด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับโครงการควายขุนของสต็อกโฮล์มนะครับ เราก็จะมีโมเดลมีตัวอย่างแบบนี้ให้ดูเรื่อยๆนะครับ เราก็ลงมาสำรวจแล้วก็ติดตามผลการเลี้ยงของสมาชิกของเรานะครับ อันนี้เป็นคอกกลางที่ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับ กับเครือข่ายโคขุนสต็อกโฮล์ม สวัสดีครับ